คืนก่อนจะถึงวันที่ทุกอย่างจบสิ้นลง ผมอยู่จนดึกดื่นค่อนคืน แล้วเข้า ไหวหรือเปล่าฮิซาชิ ใหญ่บ้า
ก็มัน
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
ฮิซาชิ
เห็นหรือเปล่า จะจัดการพวกมันได้ มีแต่ต้องขยี้หัวพวกมันเท่านั้น เฮ้ย
เร่ฮิซาชิเดี๋ยวเข้าทางนี้
โอ้
โอ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย High School of the Dead
揺れた現実感なくしたままで瓦礫のように積み重なるこの感傷はどこへ行くついえた希望抱え赤い雨を払い走った夢中に崩れた感情の果てに何を見る、何がある、まだ知らない儚い全ての未来はただ無言に目の前に広がり続けた。
Act 1 Spring of the Dead
ฉันจะเป็นเจ้าสาวให้ทากาชิจังเอง
จริงเหรอ จริงนะ จริงๆนะ
เกี่ยวก้อยสัญญาเลย
คนที่เป็นนักเรียนดีเด่นอย่างเธอทำไมถึงซ้ำชั้นได้
ทาคาชิไม่เข้าใจหรอก
อยู่ห้องเดียวกันอีกแล้วนะ ฝากตัวด้วยล่ะ
เกี่ยวก้อยสัญญากัน ใครโกหก ต้องกลืนเข็มพันเล่ม
นายนี่บ้าหรือเปล่า
ทากิ
พอมีเรื่องที่พี่ชอบใจทีไรเป็นต้องหนีมาที่เดิมทุกทีแบบนี้เนี่ยมาเด็กประถมชัดๆเลย แถมเทอมหนึ่งเพิ่งจะเริ่มมาได้ไม่นานก็เป็นซะแบบเนี้ยอย่าว่าแต่ต้องเรียนซ่อมเสริมเลย อาจจะตกซ้ำชั้นเอาก็ได้นะ
เธอเองก็เหมือนกันแหละ คาบห้ายังไม่เลิกเลยนะ
อัจฉริยะอย่างฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก มันผิดกับโคมุโระที่ฟลุกสอบเข้าที่นี่ได้นะ
ทาคากิคือว่านะ ทำไมถึงได้ตามจ้ำจี้จ้ำชัย
เพราะว่าฉันเกลียดคนโง่
อ๋อ
ยิ่งคนโง่ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่น่ะ แต่ว่าอย่างน้อยนายก็ยังรู้ตัวเองว่าโง่ ถ้าช่วยบอกนายสักหน่อย อาจจะช่วยให้นายหายโง่ขึ้นมาหน่อยก็ได้อะแต่บ้า หืม
อ้า
อุ๊ยอะไรเล่าไก่แค่ถูกเพื่อนสมัยเด็กหักอกเอา แต่บ้า
ฉันน่ะนะ เมื่อก่อนเคยคิดแบบนั้นกับทาคาชิอยู่จริงๆ แต่ดูเหมือนทาคาชิจะไม่ได้คิดอะไรด้วย ฉันก็เลย
ฉันก็เลย อะไรกันเล่า อ๋อ นั่นมันอะไรอ่ะ คนนอกไม่ใช่เหรอ
ทำอะไรของคุณคะเนี่ย อยู่ทำอะไรแผลงๆได้แล้วล่ะค่ะ
เอานาเอานาอาจารย์ฮายาชิ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง เฮ้ย
เดี๋ยวสิคะ อาจารย์เทชิมะทำรุนแรงเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย
อาจารย์เทชิมะ
ตายแล้ว
อะไรกันนะแค่แผลโดนกัดเองนะ อาจารย์เทชิมะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อาจารย์เทชิมะ ก็ยัง
ฮะ เฮ้ย ฮะ นี่
อะไรอ่ะฮะ
อะไร
อะไรอ่ะ
นิ่งทำไมอ่ะ
โคมุโระโรงเรียนไม่พอยังกล้ามาขัดจังหวะการสอนอีกแล้วเนี่ย
มานี่ต้องหนีแล้ว
พูดอะไรของเธอน่ะ
หมายความว่ายังไงทากาชิ
มีคนถูกฆ่าที่ประตูใหญ่ ถ้าไม่ดีนะ
ฮะเรื่องจริงงั้นเหรอ
ฉันจะโกหกไปให้มันได้อะไรขึ้นมาเล่า
อะไรกันเล่าโธ่คิดอะไรเพ้อเจ้อแบบนั้นสิ
เอ้าเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
จัดเต็ม
อะไรกัน
เอาเถอะนะทำตามที่ฉันพูด
มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
มีใครไม่รู้มาที่หน้าประตูใหญ่ผู้อาจารย์พละเลยไปดูแล้วก็เกิดอะไรบางอย่าง ตอนนี้ผู้อาจารย์กำลังฆ่ากันเองอยู่
อะไรกันเรื่องบ้าๆพันนั้นน่ะ
มีอะไรลืมของเหรอ
ถ้าที่พูดมาเป็นเรื่องจริง ก็ต้องหาอาวุธไว้บ้าง อ่ะเร
แล้วนาย
ฉันเป็นคาราเต้มีสายนะมือเปล่าก็พอแล้ว ยังไงเรารีบออกจากโรงเรียนกันก่อนดีกว่า
แจ้งตำรวจก่อนสิพ่อฉันเองก็เป็นตำรวจ
โชคดีฮะที่แหกกฎโรงเรียนเรื่องมือถือ
ไม่จริงนะ
ทำไมเหรอ
กรุณาถือสายรอสักครู่ หรือโทรมาใหม่อีกครั้งในภายหลัง เนื่องจากขณะนี้มีผู้แจ้งเหตุที่เบอร์ 110 จนเต็มช่องสัญญาณ กรุณาถือสายรอสักครู่ หรือโทรมาใหม่อีกครั้งในภายหลัง
เบอร์ 110กู้สายเต็มงั้นเหรออะไรกัน
ประกาศถึงนักเรียนทุกคน เนื่องจากมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นภายในโรงเรียน ขอให้นักเรียนอพยพตามที่อาจารย์ได้ชี้แนะด้วย โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นภายในโรงเรียนขอให้นักเรียนอพยพตามที่
ในที่สุดก็รู้กันแล้วสินะ หรือว่าจะ
ช่วยฉันด้วยหยุดนะ ช่วยด้วย
ฮิเรโนะ
เฮ้ย คุณทาคากิ
หนีกันเถอะ
เจ็บ เจ็บ ช่วยด้วยจะตายแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
ทางนี้
ไม่ใช่จะหนีไปข้างนอกเหรอ
อาคารเรียนคนทะลักออกมากันเพียบเลยเราจะหนีไปทางอาคารกลางกัน
ฮิซาชิพูดถูกแล้วทำตามที่เขาบอกก็พอ
รู้แล้วนะ
นั่นมันวาคิสกะที่สอนภาษาญี่ปุ่น
ฮะ หมอตัวนี้ล่ะ หมอนั่นน่ะ
อย่านะอย่าเข้ามา
แทงเลยเร่ ไม่ต้องไปคิดแล้วแทงมันเลย
อย่านะ อย่ามาดูถูกคนชมรมโซจุสึนะ ย่า นี่นะ
สำเร็จ
เอ๊ะ อะไรกัน แทงหัวใจไปแล้วแท้ๆทำไมยังขยับตัวได้อีกล่ะ
เร่ตอนนี้ละดึงออกซะ
ฮิซาชิถอยออกมา
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แต่หมอนี่ฉันเอาอยู่ ทำไมเจ้าหมอนี่ถึงมีแรงขนาดนี้
แก ปล่อยฮิซาชิเอาไว้
ฮิซาชิ
เฮ้ย
ทำไมถึงไม่ยอมปล่อยล่ะ
เป็นแบบนั้นจริงสินะ ตายไปแล้ว ตายไปแล้วแท้ๆแต่ยังเคลื่อนไหวได้อยู่
เอ๊ะ ฮิซาชิ ทาคาชิมาช่วยหน่อยสิเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอทำอะไร
เหรอ
ก็สักอย่างสิ
นี่
ฮิซาชิเป็นอะไรไหม
เนื้อฉีกไปหน่อยเท่านั้นแหละ ไม่เป็นอะไรมากหรอก
อยู่นะอย่ากัดฉันอย่านะอย่าอ้า
ไม่รู้มีอีกกี่คนที่กลายเป็นแบบนั้น
ไปที่ดาดฟ้าเถอะ
ดาดฟ้าเหรอ
เราจะไปซ่อนตัวจนกว่าจะมีคนมาช่วย ที่นั่นมีหอดูดาวอยู่
อ๋อ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทั้งที่เมื่อกี้ยังปกติดีอยู่เลยแท้ๆ
แบล็คฮอคเหรอ กองทัพอเมริกาไม่สิ กองกำลังป้องกันตนเองมาจากที่ไหนนะ ไม่มีค่ายทหารอยู่ใกล้ๆนี้เลยนี่นา
ช่วยด้วยค่ะ
เสียแรงเปล่านะ คิดว่ากองกำลังป้องกันตนเอง จะบินมาที่นี่ คงได้รับภารกิจพิเศษมาแน่ๆเลย ไม่ว่างพอจะมาช่วยพวกเราหรอกนะ ขนาดเห็นแบบนั้นแล้วยังเฉยอยู่ได้ พวกที่วิ่งออกไปข้างนอกได้ก็คงเป็นแบบนั้นเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย เจ็บนะ
ในตัวตึกเรียนตอนนี้ก็คง
ถ้าพวกเราหนีไปด้วยกันก็ไม่เป็นไรแน่มิสึสึ
แน่อยู่แล้วพวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นาโทชิมิ
ไม่นะช่วยด้วยมิสึสึช่วยฉันด้วยมิสึสึ
ปล่อยนะ ฉันบอกให้ปล่อยยังไงเล่านี่นะ
ที่นี่มัน <laughs> เรื่องพันนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้หรอก ความฝัน ใช่ฝันร้าย ตื่นได้แล้วถ้าไม่รีบไปโรงเรียนแล้วก็ วันนี้ต้องไปวักใส่พวกเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าชมรมซะด้วย
พวกมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ โรคภัยไข้เจ็บ
พวกมันเหรอ
ถึงแม้จะมีคนตายผู้เข้ามาจู่โจม แต่ว่านี่มันไม่ใช่หนังหรือว่าเกม เพราะงั้นถึงได้เรียกว่าพวกมัน พวกมันกัดกินคน และคนที่ถูกพวกมันกัดตายก็ฟื้นขึ้นมากลายเป็นพวกมัน ถึงจะไม่เข้าใจเหตุผลแต่นอกจากทำลายหัวแล้วก็ไม่มีทางอื่นจะจัดการได้
งั้นจะทำยังไงดีล่ะ
ขึ้นไปที่นู่น แล้วกั้นบันไดเอาไว้
ไปกันเถอะ ยา
เร
ทำไมกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ต้องมีสาเหตุอยู่แน่ๆถ้ารู้สาเหตุแล้วก็ ต้องหาวิธีแก้ไขได้แน่เลย
ฉันจะไปหาดู ว่ามีไฟฉายหรือไม้ขีดในหอดูดาวบ้างไหม ระหว่างนี้ถ้าไม่รีบหาฟืนไฟเอาไว้ก่อนกลางคืนจะมองไม่เห็นพวกมัน
ฮิซาชิเป็นอะไรไปน่ะ ทาคาชิฮิซาชิเขา ทำไมกันล่ะ ถูกกัดแค่นิดเดียว ทำไมถึงเป็นมากขนาดนี้ล่ะ
ก็เหมือนในหนังไงล่ะ แค่ถูกกัดก็ไม่รอดแล้วล่ะ
แบบนั้นมันไม่จริงหรอกไม่มีทางเป็นเหมือนในหนัง ไม่มีทาง
รอบๆก็เป็นอย่างนั้นแล้วนี่ ทาคาชิ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
อะไรล่ะ
ถ้าจากตรงนั้นแล้วก็ คงดิ่งตรงลงพื้น บางที การกระแทกตอนตกคงทำให้หัวแหลกไปด้วยได้
พูดอะไรอ่ะ
จะไม่อยากเป็นพวกมันน่ะ
ฮิซาชิ ฮิซาชิไม่นะไม่ไม่
นะ ทาคาชิขอร้องล่ะ ฉันอยากเป็นตัวฉันเอง จนวาระสุดท้าย
ฮิซาชิ ฮิซาชิไม่นะไม่ได้นะ ไม่ได้ ตายไม่ได้นะ
ถอยออกมา เร
ไม่ได้นะ ทำแบบนั้นไม่ได้ เขาไม่เป็นหรอก ฮิซาชิไม่มีทางเป็นพวกมันหรอกฮิซาชินะพิเศษกว่าคนอื่น
ถอยมาซะ
ฮิซาชิ เห็นไหมทาคาชิ ฮิซาชิไม่ได้ตาย ฮิซาชิ เป็นอะไรไปนะ ฮิซาชิ อะไรกัน แบบนี้มันไม่จริง ไม่จริง
จริงอยู่ที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เรื่องบ้าบอแบบนี้
ทาคาชิ
แต่ว่า
อย่านะ
มันเป็นเรื่องจริงไปแล้ว
ไม่นะ
終わらない世界の中で咲き乱れた最後の言葉よ。 To the end of this day もう振り返らない。声を交わして叫べ。当たり前の日常が果てる。君と太陽が死んだ日、望まないノイズの靴に人知れずに飲み込まれてゆく。忘れないで私の声をまた出会うその日まで。
ทำไม ทำไม
ถ้าไม่ทำเรก็จะถูกกัด
ฉันไม่ได้อยากให้ช่วยสักหน่อย ฉันไม่อยากเห็นฮิซาชิต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ ถ้าต้องมีชีวิตรอดต่อไปแบบนี้สู้ให้ฮิซาชิกัด ฉันเองก็จะได้เป็นพวกมันไปด้วย
ฮิซาชิคงไม่อยากให้เป็นแบบนั้นหรอก
ทาคาชิน่ะจะไปเข้าใจอะไร นั่นสินะ เป็นแบบนั้นสินะ ที่จริงแล้วทาคาชิน่ะเกลียดฮิซาชิเพราะว่าเขามาคบกับฉันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวสิ เธอจะไปไหนน่ะ
ถ้าฉันอยู่ด้วยคงเกะกะเธอเปล่าๆเลยจะลงไปข้างล่างแล้วซัดพวกมันหน่อย
พูดอะไรของเธอน่ะ ตัวคนเดียวยังไงก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ฮะ นี่ ทากาชิ ฮะไม่ได้นะหยุดนะ ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นเลย ขอร้องล่ะขอร้องละนะอยู่กับฉัน อยู่กับฉันนะ
ในวันที่ทุกอย่างจบสิ้นลง ผม ฆ่าเพื่อนรักด้วยมือของผมเอง และกอดเด็กผู้หญิงที่ผมรักเอาไว้เป็นครั้งแรก
รู้หรือเปล่าว่าคนที่ถูกกัดจะเป็นยังไง
ฉันอยากมีชีวิตรอดเข้าใจไหม
ถึงไม่เข้าใจแต่ก็เข้าใจครับ
เอาไปกินซะ
ไม่ได้ยินเสียงหนูเหรอ
เสื้อผ้ากับชีวิตการได้ปกป้องศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
อย่าเข้ามา
ถือเป็นคุณสมบัติของลูกผู้หญิงเลย